สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการมัดยางกันกระชากนะครับผม บางคนมัด แล้วไม่มี เส้นข้างในนะครับ ห้ามนะครับ ต้องมีเส้นข้างใน ถ้าไม่มีเส้นข้างในปุ๊บ เวลายางมันเสื่อมสภาพ มันขาด ลูกดอกกับเชือกพวกนี้จะไปด้วยกันนะครับผม ให้ท่านตัดอย่างนี้นะครับผม แล้วก็มัดปมสองข้างนะครับ แล้วท่านก็ ใส่ข้างหนึ่งนะครับผม อันนี้ผมจะรัด คร่าวๆนะครับผมเพื่อความรวดเร็วนะครับ ให้ท่านก็เอายางเอาเชือกมามัดแทนนะครับผม เพราะว่าผมใช้ ความรวดเร็ว แล้วก็ดึงนะครับผม พอมัดเสร็จมันมียาวออกมาอย่างนี้ ให้ท่านดึงนะครับผม ดึงปุ๊บ มันก็จะ อย่างนี้ มันก็จะสั้นลงอย่างนี้นะครับผม นี่นะครับผม มันก็จะเป็นสองข้างอย่างนี้แล้ว ท่านก็ <coughs> รัด ข้างนี้นะครับ ท่านก็เอาเชือกรัดนะครับผม อันนี้ผมทำสาธิตง่ายๆนะครับผม สำคัญเลยนะครับตัวนี้ นี่นะผม มันจะเป็นปมอยู่สองข้างนะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้ก็เอาไว้ เกี่ยว บางคนก็ชอบใส่ลูกหมุนนะครับ ใส่ได้นะครับผม ครับผมก็อันนี้เชือกต่อกับสายลูกดอกนะครับผม นี่นะครับ เวลาเรายิงปลาร้อยเชือกเราก็มาถอดตรงนี้ได้นะครับผม ยางกันกระชากมันก็จะยืดอย่างนี้นะครับผม ยืดได้แล้วก็มีเชือกอยู่ข้างในมันจะไม่ขาด เวลายางขาดแล้วก็เชือกก็จะไม่ขาดนะครับผม โอเคนะครับผม บางท่านไม่มีเชือกข้างในนะผม อย่าลืมเชือกนะครับข้างใน โอเคนะครับผม ขอบคุณครับ